กัญชาเสรีมาแล้ว แล้วศาสนาอิสลามว่าอย่างไร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ What the Fiqh ใน EP พิเศษวันนี้ครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในเรื่องของกัญชาและกัญชงนั้นฮารอมจริงหรือไม่ครับเนื่องจากว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการประกาศใช้กฎหมายในการที่จะอนุญาตนะครับให้ ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเพาะปลูกนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการซื้อขายกัญชาแล้วก็กัญชงได้นะครับแต่ในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ในการสันทนาการนะครับเอามาสูบควันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับยังต้องรอกฎหมายลูกนะครับออกมาทีหลังนะเพื่อที่จะมาอธิบายว่าทำแบบไหนอนุญาตแล้วก็แบบไม่อนุญาตตามหลักการของกฎหมายในประเทศไทยนะครับ แต่วันนี้ครับ What the Fiqh จะมาพูดกันในมุมมองของหลักการศาสนาอิสลามครับว่าศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับกับกัญชาเนี่ยนะเรามีฮุกกลมนะครับในเรื่องของศาสนาอย่างไรบ้าง ทีนี้เนี่ยนะครับตัวของกัญชาเนี่ยนะครับก็มีฟัตวานะครับมีคำวินิจฉัยออกมาจากสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเช่นเดียวกันในเรื่องของประเด็นนี้นะครับได้แบ่งเป็น2ประเด็นด้วยกันครับประเด็นแรกถ้าหากว่ากัญชาที่เราใช้เนี่ยนะครับเป็นกัญชา ที่ใช้เพื่อการสันทนาการนะครับที่เขาบอกว่าอะไรนะใบสเลดเม็ดขี้ตาอะไรนะบังใบอะไรนะ
ใบเสลดเม็ด ใบเสลดก้านเม็ดขี้ตา
<laughs> อะไร ไม่ใช่
ไม่รู้กูจำไม่ได้
<laughs> ก้านไอใบสเลดเม็ดขี้ตาการที่เอามาใช้ในการสันทนาการคือเอามา เสพนะครับเอามาเผาให้เป็นควันแล้วก็สูดเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับ สำนักจุฬาราชมนตรีครับได้ออกคำวินิจฉัยออกมาแล้วครับว่าสิ่งนี้นั้นฮารามนะครับคนมุสลิมที่ปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับก็จะถือว่ามีความผิดตามหลักการของศาสนาอิสลามครับ ในกรณีที่2ครับในกรณีที่2คือการเอากัญชาเนี่ยนะครับมาใช้ในเรื่องของการแพทย์ครับ การเอากัญชามาใช้ในเรื่องของการแพทย์เนี่ยนะครับก็ยังมีช่องทางที่อนุญาตให้สามารถเอามาใช้ได้นะครับแต่พวกเราต้องเข้าใจก่อนนะการที่จะเอาสิ่งที่ศาสนาฮารามเนี่ยนะครับมาใช้ในกรณีทางการแพทย์ได้นั้นมีเงื่อนไขของมันอยู่ครับหนึ่งในเงื่อนไขของมันนั้นก็คือว่าในโรคเหล่านั้นเนี่ยนะไม่มียาอื่นแล้วที่จะใช้ในการรักษานะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออาการเกี่ยวกับระบบประสาทบางอย่างเนี่ยนะครับหากว่าไม่มีตัวยาอะไรเลยสามารถที่จะรักษาได้นะครับการใช้กัญชาเนี่ยเป็นเพียงแค่วิธีการเดียวที่จะรักษาโรคตรงนั้นได้เนี่ยอันนี้ศาสนาก็อนุญาตให้ใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้ในปริมาณที่เฉพาะนะครับเพื่อที่จะทำการรักษาเท่านั้นนะครับนะไม่ใช่ว่า หมอบอกว่าใช้1ต้นเพื่อรักษาครับนี่เล่นเป็นไร่เลยนะครับนะบอกว่าอ๋ออัลลอฮ์ตาลาฮาลาลฉันแล้วนะแล้วก็ดูดเละเทะเลยนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไปครับติดตามกดไลค์ Subscribe นะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ครับแล้วเจอกันใน EP พิเศษต่อๆไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์